ว่างอะ สร้างเกมเล่นดีกว่า โอเค เรามาลองเล่นดูกันเลยดีกว่า โอ้เกมเรามาแล้ว เย้ ทำไมมันกดไม่ติด เฮ้ย อ๋อ ลืมใส่สคริปต์ให้มัน แล้วมันจะทำงานได้ยังไงกันเนี่ย ใส่เข้าไปก่อน
么么哒，W W
โอเค โอเค กระโดดได้ เอา <laughs> กระโดดซะไกลเชียว เฮ้ย กลับ โอ้ กลับมาแล้ว โอเค เดินหน้าได้ ถอยหลังได้ กระโดดได้ โอ้โห นี่กระโดดได้ นี่มันบินได้ชัดๆเฮ้ย
喂。
โอเค ไปแล้ว วู้ฮู้ อ้าว เอา กลับมาแล้ว นี่ผมจะให้ดูอะไรนี่ ผมกดตัว A ใช่ไหม แล้วมันเดินไปทางขวา ก็ต้องเดินไปทางซ้ายดิ โอเค แก้โค้ดก่อน โอ้โหเอ้ย โอเค ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำปืนกันนะครับ แต่ว่าก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ย นี่มันปืนอะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไร พับโปรเจกต์ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเกิดข้อผิดพลาดจากการทำกระโดดแล้วมันได้เป็นการ dash ออกมา พอดีว่าตอนนั้นเนี่ย <laughs> กำลังกดกระโดดอยู่แล้วมันเหมือนเป็นการวาร์ป ผมก็เลย เฮ้ย มันน่าจะเป็นการ dash ได้นะ โอ้โห ข้อผิดพลาดอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใหญ่ยิ่ง แม่สุดยอดเจ้า นั่นไง เรานี่มันอัจฉริยะจริงๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ย มันก็ dash ไปทางเดียว ต้องแก้ก่อน เฮ้ย โอเค ตอนนี้ก็ โอ้ วาร์ปได้แล้ว เย้ ไม่ใช่วาร์ปดิ dash แต่มันดูเหมือนวาร์ปยังไงไม่รู้แฮะ โอเค dash เข้าไป โอเค ที่เหลือก็ใส่กำแพงให้มัน แล้วก็ทำให้กล้องเนี่ยมันติดตามตัวละครหน่อยก็แล้วกันนะ โอเค โอ้ เรียบร้อยแล้วเกมเรา โอ้โห เสร็จไปแล้วนิดนึงนะ เกมของเราไปแล้ว โอ้โห กระโดดได้ ร่วงลงมา เขาว่ากันว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอเค ได้เวลาใส่ปืนของเราลงไปแล้ว มา ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดก็ทำได้แล้ว วู้
么么哒，W W。
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว